เพียงแต่เรื่องของการท่องเที่ยวที่ต้องตรวจสอบนะคะเพราะว่าไข้เลือดออกก็มาพร้อมกับฤดูฝนด้วยเช่นกันติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ก่อนที่โรคไข้เลือดออกจะกลับมาระบาดอีกครั้งในช่วงหน้าฝน การป้องกันที่ดีอาจต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย โรคไข้เลือดออกยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไทย เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูฝน การแพร่ระบาดจะกลับมาอีกครั้ง โดยที่ผ่านมากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด โดยส่งเจ้าหน้าที่เข้าติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดในชุมชนอย่างใกล้ชิด อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โสภณ เมฆธน ยอมรับว่าในช่วงหน้าฝนมักจะพบการระบาดของโรคไข้เลือดออกในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งการป้องกันทำได้เพียงติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวัง ซึ่งที่ผ่านมายังมีข้อจำกัด ทั้งความคลาดเคลื่อนของข้อมูล และต้องอาศัยระยะเวลาในการประมวลผล
ตอนนี้ฝนเริ่มลงยุงเริ่มมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เฝ้าระวังนะฮะหรือประมาทเนี่ยอาจจะมีผู้ป่วยมากนะครับเหมือนปีที่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นช่วงโอกาสทองในการที่จะต้องกำจัดเรื่องของลูกน้ำยุงลายนะครับทำความสะอาด5 สอนะครับบริเวณรอบบ้านและก็ในบ้านนะครับต้องปกปิดภาชนะอย่าให้เป็นแหล่งเพาะเรื่องของลูกน้ำนะครับ ถ้ามีป่วยนะครับถ้าป่วยนี้ก็ต้องไปพบหมอแล้วก็ต้องรีบแจ้งนะครับเพื่อที่จะควบคุมโรค
เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในช่วงฤดูฝน กรมควบคุมโรคได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินำไอทีเข้ามาใช้ในการติดตามรายงานสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออก เพื่อลดข้อจำกัดที่มีอยู่ โดยนักวิจัย เนคเทค ได้พัฒนาซอฟต์แวร์ Dengue Alert Program ซึ่งประกอบด้วยระบบสำรวจลูกน้ำยุงลายแท็บเล็ต Android ที่สามารถเก็บบันทึกจำนวนความชุกของลูกน้ำแทนการประมวลผลลงบนแผ่นกระดาษ โดยสามารถระบุตำแหน่งของบ้านแต่ละหลังได้บนพิกัด GPS
เอามาใช้แทนกระดาษนะคะ ระบบกระดาษแบบเดิมที่กว่าที่เขาจะไปสำรวจเจ้าหน้าที่แต่ละคนไปสำรวจ แล้วก็เอาผลมากรอกลงคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งมาคำนวณ ซึ่งใช้เวลาช้า ตัวนี้ก็คือถ้าใช้ซอฟต์แวร์ของเราสำรวจนี่คือคำนวณผลค่าต่างๆให้เลย เรียบร้อยหลังจากที่กดบันทึกการสำรวจแล้วค่ะ
ทีมวิจัยยังได้พัฒนาระบบติดตามและแจ้งเตือนสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออก และการสำรวจลูกน้ำยุงลายในเชิงวิเคราะห์ เพื่อใช้สนับสนุนการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว หลังจากเริ่มนำร่องทดสอบใช้งานจริงในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซอฟต์แวร์นี้จะถูกนำไปใช้ในพื้นที่อื่นด้วย
บางครั้งที่ให้ไปเก็บข้อมูลนี้บางครั้งอาจจะไม่ได้ไปถึงที่บ้านจริงๆนะครับอันนี้ก็ช่วยแก้ไขตรงนี้2เรื่องด้วยกันความรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปเก็บข้อมูลจริงๆแล้วมันจะประมวลผลอีกทำให้รู้เลยว่าปัญหาตอนนี้ยุงชุมเนี่ยอยู่ในภาชนะชนิดใดนะครับและในอนาคตเนี่ยถ้าก็มาบวกกับเรื่องของระบบข้อมูลที่เจ็บป่วยหรือข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะพยากรณ์แล้วก็สามารถที่จะกำกับติดตามได้แม่นยำขึ้น
การใช้เทคโนโลยีไอทีในการติดตามการแพร่ระบาดของโรคจะช่วยในการวางแผนควบคุมสถานการณ์ทำได้อย่างทันท่วงทีโดยในอนาคตไอทีจะเข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพในการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันการแพร่กระจายและการระบาดของโรคติดต่อที่สำคัญอย่างโรคไข้หวัดใหญ่และโรคไข้หวัดนกได้มากขึ้น จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพจุฑารัตน์ทิพย์นำพา Nation TV รายงาน